แสงตะวันลับหายพร้อมกับเสียงเขียดตะปาดตัวผู้ แข่งกันส่งเสียงเรียกขานตัวเมียให้มาจับคู่สู่สมเพื่อการดำรงเผ่าพันธุ์ ตะปาดตัวผู้มันจะมีอาณาเขตของมัน หากตัวใดล้ำเส้นเข้ามา ก็จะเกิดสงครามแย่งชิงอาณาเขตขึ้นในบริเวณนั้น ตัวผู้ตัวใดที่แข็งแรง ก็จะได้ครอบครองอาณาเขต และมียาใจไว้ครอบครอง เมื่อชีวิตคู่เกิดขึ้น กิจกรรมสร้างเผ่าพันธุ์ก็ดำเนินไปตามสัญชาตญาณ ฟองเมือกจะถูกขับออกมาพร้อมกับไข่ ส่วนตะปาดตัวผู้ก็จะคอยฉีดน้ำเชื้อไปที่ฟองเมือก และไม่นานลูกอ๊อดตัวน้อยๆจำนวนมาก ก็จะรวมตัวกันอยู่ในฟองเมือก รอวันเวลาที่จะดีดตัวออกมาจากฟองเมือกลงไปสู่แหล่งน้ำเพื่อการพัฒนาโครงสร้างของสรีระต่อไป เมื่อคืนตะปาดคู่นี้ หลังจากจับคู่ดูใจกันพอสมควร ตะปาดตัวเมียก็ยังไม่ยอมขับเมือกออกมาเสียที น่าจะเป็นเพราะทำเลที่ตั้งแห่งการวางไข่ดูจะไม่ถูกใจแม่นางเสียแล้วล่ะ รุ่งเช้าข้าพเจ้าเดินมาดูบ้านหลังใหม่ของตะปาดที่สร้างไว้สำหรับลูกของมัน โถ เวรกรรม เวรกรรม ทำเลดูไม่ลงตัวเอาเสียเลย เพราะฟองเมือกส่วนหนึ่งมาอยู่ในด้านที่ไม่มีแหล่งน้ำ คิดดูเอาเถอะครับ เมื่อลูกอ๊อดดีดตัวออกมา ก็คงต้องตกไปยังพื้นดิน แล้วจะไปเหลืออะไรล่ะครับ เพชฌฆาต เจ้ามดแดง รออยู่แล้วครับ การเกิดเป็นชีวิต บางทีมันไม่ง่ายเอาเสียเลย มีบททดสอบมากมายรออยู่บนเส้นทางชีวิต